เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรานะครับ วันนี้ สิบสาม ตุลาครบรอบ สี่ ปีของการสวรรคต พวกเราชุมชนไทยในนครลอสแอนเจลิสร่วมด้วยสภาสตรีไทยไทยนิวเยียร์สงกรานต์เฟสติวัล มูลนิธิธารน้ำใจและสภาไทยทาวน์ลอสแอนเจลิส พร้อมทั้งชุมชนไทยต่างๆ ได้ร่วมจัดงานพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลขึ้นมา เพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านนะครับ เราทุกคน ร่วมใจกันมา เพื่อน้อมรำลึกถึงท่านและแสดงความจงรักภักดี
ครับการเตรียมงานบำเพ็ญกุศลถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับเราเตรียมการกันมาเมื่อวันอาทิตย์วันที่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้เองนะฮะพวกเรา ร่วมกันคิดว่าชุมชนไทยควรจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือทำเป็น บำเพ็ญกุศลเพื่อไหว้อะไรแต่พระองค์ท่านนะครับก็เลยตัดสินใจจัดงานกันแบบฉุกละหุกเรามีเวลาแค่สี่วันซึ่งเราก็สามารถทำได้ด้วยดีวันนี้มีประชาชนมาร่วมงานประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบท่านบนโบสถ์นะครับแล้วก็อีกข้างล่างอีกประมาณร้อยท่านก็ถือว่าการเตรียมงานของเราในระยะเวลาสามวันนี้สามารถได้รับความสำเร็จด้วยดี
เราไม่ไม่สามารถประชาสัมพันธ์ได้มากเนื่องจากสถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มาทุกคนมาด้วยใจด้วยความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน
ชุมชนไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ ประเทศไทยหรืออเมริกาเรามีใจอยู่ที่จุดเดียวกัน แล้ววันนี้เราก็ได้ร่วมกันจัดงาน สวดพระอภิธรรมรำลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ ในนามชุมชนไทยในลอสแอนเจลิสค่ะ